สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางทีเนี่ยคนเก่งๆ ในองค์กรที่เราก็เห็นอยู่ว่ามีแววดีเลยนะ กลับดูลังเลหรือบางทีก็ปฏิเสธไปเลย ไม่เอาโอกาสเลื่อนตำแหน่ง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โดยอิงจากมุมมองที่น่าสนใจมากๆ จากบทความของอาจารย์ณรงค์วิทย์แสนทอง ซึ่งจะพาเราไปดู 2 ประเด็นหลักๆ เลย 1 คือเหตุผลจริง ๆ ว่าทำไมคนเก่งอาจจะไม่อยากโตในสายบริหาร กับอีกเรื่องคือ ปัญหาเรื่องค่าตอบแทนที่ว่า เอ๊ะทำไมมันดูไม่ค่อยยุติธรรมหลังโปรโมท
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ท้าทายมาก ๆ ในหลายองค์กรเลยนะคะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ต่อการรักษาคนเก่ง พัฒนาคนเก่ง ซึ่งก็เป็นหัวใจขององค์กรจริง ๆ นั่นแหละค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ประเด็นแรกก่อนเลย ทำไมคนในทีมถึงไม่อยากจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสูงขึ้น อาจารย์ณรงค์วิทย์ท่านมองจากสามมุมหลักๆ นะครับ คือปัจจัยส่วนตัว ปัจจัยจากฝั่งองค์กรเอง แล้วก็เรื่องของระบบวัดผลงาน
ค่ะ ถ้ามองในมุมปัจจัยส่วนตัวก่อนนะคะ ก็น่าสนใจมากค่ะ มีตั้งแต่คนที่อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายอาชีพชัดเจน คือทำงานไปวันๆ เพราะต้องทำไม่ใช่อยากทำ หรือบางคนเขาก็happy กับจุดที่เป็นอยู่แล้ว แบบว่า work life balance กำลังดีเลย รายได้ก็โอเค ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่ม
อ๋อ ครับครับ มีแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มคือกลัว กลัวความรับผิดชอบที่มันจะหนักขึ้น กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวล้มเหลว โดยเฉพาะตำแหน่งหัวหน้านี่ต้องดูแลคนอื่น รับผิดชอบแทนลูกน้องอีก
อืมอืม
หรือบางทีก็เป็นเรื่องความสำคัญนะ ไม่อยากบริหารเพื่อนร่วมงานเดิมที่เคยสนิทกัน อาจจะกลัวเสียเพื่อน หรือเคยมีเรื่องกันมาก่อนก็มีค่ะ
ครับ เข้าใจเลย
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่เก่งงานเฉพาะทางมากๆนะคะ แต่พอต้องเปลี่ยนบทบาทมาบริหารคน ซึ่งมันต้องใช้ soft skill เยอะมาก ก็อาจจะรู้สึกว่า ไม่ใช่ทางถนัด ไม่ชอบ
ฟังดูมีหลายเหตุผลส่วนตัวมาก ๆ เลยนะครับ แต่ทีนี้ปัจจัยองค์กรเองก็น่าจะมีส่วนเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ทำให้คนเก่ง ๆ เขาไม่อยากโต
ใช่เลยค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
อย่างเช่น องค์กรไม่มีเส้นทางความก้าวหน้าหรือ career path ที่มันชัดเจนพอ ให้เขาเห็นภาพว่า เออ โตไปแล้วจะเป็นยังไงต่อ
ถูกต้องค่ะ หรือขาดการเตรียมความพร้อม ไม่มีการวางแผนสืบทอดตำแหน่ง หรือ succession planning ที่ดีพอ อยู่ดีๆ ก็ผลักดันขึ้นมาเลย ทั้งที่คนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมจริง ๆ
ครับ แล้วก็มีความรู้สึกน้อยใจด้วยไหมครับ แบบว่าองค์กรดูจะ take care คนนอกดีกว่าคนใน คนในเลยรู้สึกว่า เอ๊ ถูกมองข้ามหรือเปล่า
มีส่วนมากเลยค่ะ ความรู้สึกนี้แล้วที่สำคัญมากมากอีกอย่างคือ พอขึ้นตำแหน่งไปแล้วเนี่ย ขาดระบบพี่เลี้ยง หรือ mentor หรือโค้ชที่จะมาช่วยประคองช่วยแนะนำในช่วงแรก ๆ อันนี้สำคัญมาก
จริงครับ มันเห็นถูกปล่อยเกาะนิด
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็โยงมาถึงมิติที่ 3 เลย คือเรื่องระบบบริหารผลงาน
อืม
คือโปรโมทคนขึ้นมาแล้ว แต่ตัวชี้วัดผลงานหรือ KPI เนี่ยไม่สอดคล้องกับบทบาทใหม่เลย ยังใช้เกณฑ์เดิมๆ ตอนเป็นพนักงานระดับปฏิบัติงานอยู่เลย
อ้าว แล้วอย่างนี้จะวัดผลยังไงล่ะครับ
ตัวเนี้ยแหละค่ะปัญหาคือมันไม่ได้วัดความสามารถในการบริหาร การเป็นผู้นำหรือการพัฒนาทีมเลย มันเลยกลายเป็นว่าจากคนที่เคยทำงานเก่งมากๆพอขึ้นมาเป็นหัวหน้า เอ๊ะ ดูเหมือนไม่มีผลงานซะงั้น เพราะ KPI มันไม่สะท้อนหน้าที่ใหม่
โอ้โห ภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ มันเหมือนหลาย ๆ อย่างมันซ้อนๆกันอยู่ ทีนี้มันก็มีอีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกันอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ ทำไมถึงมีกรณีที่คนในเนี่ย พอได้โปรโมทแล้ว กลับได้เงินเดือนเหมือนถูกกักไว้นิด ๆ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือบางทีน้อยกว่าจ้างคนนอกมาทำตำแหน่งเดียวกันอีก
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากค่ะ องค์กรมักจะมีเหตุผลนะคะ เช่นน้องเขายังอายุน้อยอยู่เลย หรือเดี๋ยวจะไม่เกรงใจพี่ๆคนอื่น อะไรทำนองนั้น
ครับ ฟังดูเหมือนจะดีเนาะ
ใช่ค่ะ ฟังเผินๆเหมือนจะดูดี แต่ถ้ามองในมุมความยุติธรรมจริง ๆ นะคะ ลองคิดง่าย ๆ เลย ถ้าองค์กรต้องไปหาคนจากข้างนอก มาทำตำแหน่งนี้จริง ๆ เนี่ย เชื่อเถอะค่ะว่าองค์กรต้องยอมจ่ายในเรทที่ไม่ต่ำกว่าฐานขั้นต่ำหรือมินิมัมของกระบอกเงินเดือนตำแหน่งนั้นแน่ ๆ เพื่อดึงดูดคนเก่งจากตลาดเข้ามา
แน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่งั้นใครจะมา
คำถามคือ แล้วทำไมล่ะคะ คนในที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าฝีมือเป็นยังไงทำไมถึงให้เท่ามาตรฐานขั้นต่ำนั้นไม่ได้ มันอาจจะสะท้อนว่าองค์กรยังมองคนในเป็นต้นทุนที่ต้องควบคุมมากกว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ต้องรักษาและลงทุนนะคะ
เป็นมุมที่น่าคิดมากครับ แต่ก็อาจจะมีข้อยกเว้นจริงๆไหมครับ เช่นแบบว่าจำเป็นต้องโปรโมทคนที่คุณสมบัติอาจจะยังไม่เต็มร้อยจริง
อาจจะมีได้ค่ะ แต่หัวใจสำคัญเลยคือความโปร่งใสแล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจนมากๆ คือต้องไม่ใช่แค่บอกปากเปล่ากันนะคะ ควรจะมีข้อตกลงเป็นลายลักษณ์อักษรเลย เช่นกำหนดเป็นช่วงทดลองงานในตำแหน่งใหม่ มีกรอบเวลา มีเป้าหมายที่วัดผลได้ชัดเจน ถ้าทำได้ตามเป้าก็ต้องปรับค่าตอบแทนให้เต็มตามโครงสร้าง ไม่ใช่ปล่อยให้มันคลุมเครือไปเรื่อยๆ
ครับ ความชัดเจนสำคัญมาก
เพราะความไม่ชัดเจนนี่แหละค่ะที่มันบั่นทอนกำลังใจที่สุด
แล้วถ้าองค์กรยังคงทำแบบเดิมๆ คือโปรโมทคนใน แต่ก็ยังให้ค่าตอบแทนไม่เต็มที่แบบนี้ ความเสี่ยงที่จะตามมามันคืออะไรบ้างครับ
ความเสี่ยงมันใหญ่หลวงกว่าที่คิดนะคะ อย่างแรกเลยคนเก่งที่เขารู้สึกว่าไม่แฟร์เขาจะเริ่มหมดศรัทธาค่ะ แล้วก็จะมองหาโอกาสใหม่ข้างนอก ที่ที่ให้คุณค่าให้ค่าตอบแทนที่สมเหตุสมผลกับความสามารถเขามากกว่า
อืม
การเลื่อนตำแหน่งในองค์กรก็จะหมดความหมาย หมดความน่าดึงดูดใจไปเลย สุดท้ายมันก็จะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ว่า แบบอยู่ที่นี่โตไปก็ไม่คุ้ม คนดีๆ ก็ขาดแรงจูงใจ
แล้วองค์กรก็ต้องไปเสียเงินหาคนใหม่แพงกว่าเดิมอีก
ถูกต้องค่ะ เสียค่าใช้จ่ายในการหาคนใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะสูงกว่าการรักษาคนเก่าเก่งๆ ไว้ตั้งเยอะ โดยสรุปแล้วนะคะ การเลื่อนตำแหน่งคนในให้มัน work เนี่ย มันไม่ใช่แค่ให้ตำแหน่งเฉยๆ แต่ต้องเตรียมให้เขาพร้อมที่จะเติบโตจริง ๆ แล้วก็ต้องให้เขารู้สึกด้วยว่าการเติบโตนั้นมันมีคุณค่าไม่ใช่ภาระ และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องให้ค่าตอบแทนที่เป็นธรรมด้วย หลักการง่ายๆ ที่อาจารย์ณรงค์วิทย์เน้นย้ำเลยคือ ถ้าเรากล้าจ่ายคนนอกที่ฐานขั้นต่ำของตำแหน่งได้ เราก็ควรจะแฟร์พอที่จะให้คนในที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว ได้ในระดับเดียวกันค่ะ มันเป็นการส่งสัญญาณว่าองค์กรลงทุนกับคนจริง ๆ
เป็นข้อสรุปที่ตรงประเด็นชัดเจนมากครับ สุดท้ายนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกเหนือจากเรื่องความอยากโตส่วนตัว หรือนโยบายของบริษัทแล้วเนี่ย การที่พนักงานโดยรวมในองค์กรเขามองเห็น เขารับรู้ว่าองค์กรปฏิบัติต่อคนในอย่างยุติธรรมแค่ไหน มีเส้นทางให้โตจริงไหม ให้ค่าตอบแทนเหมาะสมหรือเปล่า ปัจจัยเรื่องการรับรู้พวกนี้ครับ มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจ ความผูกพัน ความทุ่มเท ของพนักงานทั้งองค์กรในภาพรวมมากน้อยแค่ไหนกันนะ น่าคิดนะครับ